ค่ะแล้วหลักการทรงงานล่ะคะอาจารย์
ครับ ครับ
ในเรื่องของหลักการทรงงานเนี่ยจะ มีวิธีการเข้าไปประยุกต์ใช้กับการวิเคราะห์ความคุ้มค่าโครงการยังไง
ครับ ที่จริง การศึกษาของหลักการทรงงานขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะครับก็ถือว่าจะช่วยโดยเฉพาะทางน้องๆนักศึกษาหรือผู้ที่สนใจที่จะเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยบางทีปรัชญาอาจจะเป็นแนวคิดที่เป็นภาพใหญ่นะครับเป็นพื้นฐานของการดำเนินชีวิตแต่หลักการทรงงานเนี่ยคล้ายๆกับเป็นการประยุกต์เล็กๆนะครับว่าแนวคิดขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย เอาไปใช้แล้วเนี่ยลักษณะการนำไปใช้มันจะเป็นยังไงนะครับซึ่งหลักการทรงงานของพระองค์ท่านเนี่ยก็จะมีหลายหลักการทรงงานผมจะขออนุญาตคัดเลือกมาสัก 4-5 เรื่อง
ค่ะ
นะครับที่จะมีความเกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์ความคุ้มค่านะครับเพราะว่าหลักการหลายๆหลักการเนี่ยพอมาดูแล้วเนี่ย ก็คือการประยุกต์ใช้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองนะครับอย่างเช่นขออนุญาตเริ่มต้นนะครับ
ค่ะ
องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านทรงพระราชทานหลักการทรงงานไว้องค์หนึ่งเรียกว่าภูมิสังคม นะครับภูมิสังคมความหมายก็คือว่า เวลาเราจะไปทำโครงการที่ไหนเนี่ย เราจะพบว่าลักษณะของโครงการที่เราทำเนี่ยอาจจะต้องประยุกต์ไปให้สอดคล้องกับภูมิประเทศของแต่ละพื้นที่นะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยหนึ่งภูมิประเทศไม่เหมือนกันนะครับคุณภาพดินไม่เหมือนกันลักษณะการไหลของน้ำไม่เหมือนกันอุณหภูมิไม่เหมือนกันนอกจากนั้นนะครับชุมชนก็คิดไม่เหมือนกันนะครับชุมชนในภาคเหนือก็อาจจะมีพฤติกรรมมีประวัติความเป็นมาต่างจากชุมชนในภาคอีสานเพราะฉะนั้นเวลาเราจะไปทำโครงการเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลักษณะของฝายเก็บน้ำก็ดีโรงเรียนก็ดีนะครับตัดถนนก็ดีลักษณะการใช้ประโยชน์เนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่ ทำวิเคราะห์ความคุ้มค่าเนี่ยก็ต้องตระหนักถึงความแตกต่างเหล่านี้ไม่ฉะนั้นแล้วโครงการของเราเนี่ยอาจจะไม่ประสบความสำเร็จยกตัวอย่างง่ายๆซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ได้คุยกันไป นิดนึงแล้วก็คือว่าสมมติเราจะทำธุรกิจร้านอาหาร ร้านอาหารร้านนี้อาจจะประสบความสำเร็จในภาคเหนือแล้วเราคิดว่าถ้าภาคเหนือประสบความสำเร็จอ๋อภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคใต้ก็ต้องได้รับผลตอบรับที่ดีด้วยซึ่งที่จริงแล้วมันจะไม่ใช่อย่างนั้นเลยเพราะว่าคนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเขาอาจจะมีรสนิยมด้านการทานอาหารไม่เหมือนกับภาคเหนือนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราขยายธุรกิจอย่างผลีผลามเนี่ย
ค่ะ
เราขาดทุนได้เพราะว่าเราอะไรเราไม่ได้ตระหนักถึงความแตกต่างของภูมิสังคมของแต่ละพื้นที่นะครับก็หลักการทรงงานอันนี้ก็เหมือนกับจะบอกพวกเรานะครับที่มี การทำงานว่า เราคงจะไม่สามารถลอกเลียนแบบได้บางทีเราจะพบว่าหน่วยงานเนี่ยพบว่า เคยทำโครงการอันนึงแล้วสำเร็จที่ภาคเหนือก็จะใช้คำว่าปูพรมขยายผล
ขยายผล
ไปยังที่อื่นๆอีก100-200 โครงการอนุมัติงบประมาณมาพอไปทำแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จสูญเสียงบประมาณนะครับเพราะว่าไม่ได้ประยุกต์ตามภูมิสังคมของในแต่ละพื้นที่นะครับนี่ก็จะเป็น
ค่ะ ค่ะ
หลักการทรงงานองค์ที่1ที่จะขออนุญาตมาเชื่อมโยงให้ฟังนะครับ
ค่ะ
2ก็คือ มีหลักการทรงงานอีกอันหนึ่งที่อีกองค์หนึ่งก็คือพระองค์ท่านรับสั่งว่าเราต้องไม่ยึดติดกับตำรานะครับอันนี้ก็คือเพื่อที่จะสอนให้เรากล้าที่จะคิด จะเรียกว่าแตกต่างก็ใช่แต่ว่าให้เราคิดตามครรลองตามเหตุและผล ของเรื่องที่เรากำลังศึกษาอยู่นะครับไม่ใช่ไปบอกว่าสมมตินะครับถ้าจะมีการ ตัดถนนสักเส้นหนึ่งเนี่ยประโยชน์ของถนนมีอะไรบ้างตำราเขาอาจจะให้รายการมาว่าถนนก็คือ ประหยัดเวลานะครับลดอุบัติเหตุอะไรทำนองนั้นแต่ที่จริง ในพื้นที่ต่างๆเนี่ยบางครั้งเราจะพบว่าประโยชน์ของถนนอาจจะแตกต่างไปนะครับประโยชน์ของถนนในบางพื้นที่อาจจะมีลักษณะเช่นเอื้อให้นักเรียนเนี่ยสามารถไปโรงเรียนได้เพราะฉะนั้นประโยชน์ของถนนมันก็จะเป็นเรื่องของการอำนวยความสะดวกด้านการศึกษามากกว่าที่จะเป็นเรื่องอื่นแต่คนที่จะกล้าที่จะตีประเด็นพวกนี้ออกได้ว่าถนนเส้นนี้จริงๆแล้วสร้างประโยชน์ให้กับเราอย่างไรบ้างเนี่ยก็ต้องมีความกล้าที่จะคิดนอกกรอบนะครับแล้วก็ไม่ยึดติดกับตำรามากเกินไปเพื่อให้เราสามารถวิเคราะห์เนื้องานที่แท้จริงออกมาได้ว่าโครงการลงทุนต่างๆเนี่ยตกลงประโยชน์มันมีอะไรบ้างหรือต้นทุนผลกระทบต่อสังคมมีอะไรบ้างนะครับนี่ก็เป็นอีกองค์หนึ่ง การมีส่วนร่วมนะครับนี่ก็เป็น หลักการทรงงานข้อหนึ่งที่พระองค์ท่านรับสั่งว่าการดำเนินโครงการต่างๆเนี่ยต้องให้ หลายๆภาคส่วนมีส่วนร่วมเวลา เรามีส่วนร่วมเยอะๆเนี่ยเราก็จะเห็นมิติต่างๆของโครงการลงทุนของเราว่าสร้างผลกระทบอะไรบ้างแล้วถ้าเรายังจำได้นะครับก่อนหน้านี้ครั้งแรกเลยที่เราคุยกันเรื่อง9ขั้นตอนของการวิเคราะห์ความคุ้มค่าเนี่ย
ใช่ค่ะ
ขั้นตอนแรกเลยก็คือเราจะต้องดูว่าอะไรเอ่ยใครบ้างได้รับผลกระทบนะครับเพราะฉะนั้น
ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย
ใช่ใครบ้างที่มีส่วนได้ส่วนเสียเพราะฉะนั้นเวลาเราให้ประชาชนเขามีส่วนร่วมเนี่ยเราจะมองเห็นภาพออกว่ากลุ่มนี้เขาได้นะ
ค่ะ
กลุ่มนั้นเขาเสียนะแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ให้ประชาชนมีส่วนร่วมเนี่ยเราก็จะมองไม่เห็นภาพทั้งหมดนะครับเวลาวิเคราะห์ผลได้ผลเสียเราก็จะผิดพลาดเช่นเราอาจจะลืมชุมชนบางชุมชนไป หรือเราอาจจะลืมบางประเด็นไปเช่นเราลืมประเด็นด้านสุขภาพบางทีเราวิเคราะห์สุขภาพแล้วสิ่งแวดล้อมวิเคราะห์แล้วอ้าวเราลืมประเด็นเรื่องความมั่นคงเป็นต้นแต่การที่ให้หลายๆคนมาช่วยหารือกันเนี่ยเขาจะสะท้อนให้เราทราบว่าผลทางบวกของการลงทุนมีอะไรบ้างผลทางลบมีอะไรบ้างเหล่านี้เป็นต้นนะครับแล้วก็ องค์สุดท้ายนะครับที่อยากจะเล่าให้ฟังก็คือ การ ใช้ประโยชน์ของส่วนรวมเป็นหลักนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการวิเคราะห์ความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจเนี่ยเราจะไม่ดูมิติทางการเงินเท่านั้นว่าประเทศได้เงินรายรับเข้ามายังไงบ้างแต่เราจะดูว่าประเทศโดยรวมเนี่ยได้รับประโยชน์จากโครงการอะไรบ้างซึ่งพระองค์ท่านก็พระราชทานหลักการทรงงานองค์นี้มานะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้เลยว่าเวลาเราดูในรายละเอียดเนี่ยจะมีหลักการทรงงานในหลายๆข้ออย่างที่เรียนไปให้ทราบเนี่ยนะครับที่สามารถเอามาประยุกต์ใช้ได้กับการวิเคราะห์ความคุ้มค่าแล้วมันจะทำให้งานวิเคราะห์ความคุ้มค่าของเราเนี่ย มีความรอบคอบมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นครับ